สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พิธีกวนเกษียรสมุทรและตำนานกวนเกษียรสมุทร พิธีกวนเกษียรสมุทรจะพบอยู่ทั่วไปตามงานศิลปะต่างๆ ในหลายวัฒนธรรมทางทวีปเอเชีย ได้รับความนิยมมากมาทุกยุคทุกสมัย เรียกได้ว่าเป็นภาพที่นิยมที่สุดก็ว่าได้ พิธีกวนเกษียรสมุทรนั้นมาจากเรื่องเล่าปางที่สอง ที่พระนารายณ์อวตารเป็นเต่ายักษ์ ชื่อกุรมะ จึงเรียกปางนี้ว่ากุรมาวตาร ครั้งหนึ่งมีฤาษีเจ้าโทสะ นามทุรวาสว่ากันว่ามีนางฟ้านางหนึ่ง ได้นำมาลาทิพย์ที่ร้อยจากดอกไม้บนสวงสวรรค์มาถวายฤาษีทุรวาสแต่ปัญหาทั้งหมดมันเริ่มต้นที่จุดนี้ คือมาลาทิพย์นี้ ผู้ใดมีบุญวาสนา ดมแล้วจะบังเกิดกลิ่นหอมรันจวนใจ แต่ถ้าผู้ไม่มีวาสนา พอดมแล้วจะกลายเป็นคนสติวิปลาสไปในบัดดล พอฤาษีทุรวาสเอาพวงมาลาทิพย์คล้องคอ ด้วยบุญวาสนาไม่ถึง จึงเกิดอาการฟั่นเฟือน เต้นแรงเต้นกา เหล่าเทพเทวาบริเวณนั้น ต่างก็พากันขบขัน เมื่อเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว เป็นที่น่าอับอายแก่ฤาษีทุรวาสด้วยความโกรธปนอาย ฤาษีทุรวาสจึงเอาพวงมาลาทิพย์ไปถวายพระอินทร์ที่เสด็จมาผ่านบริเวณนั้นพอดี เมื่อพระอินทร์ได้รับพวงมาลาทิพย์ก็ทรงวางไว้บนตะพองช้างที่พระองค์ทรงประทับ ทีนี้พอช้างได้กลิ่นมาลาทิพย์ก็เกิดคลุ้มคลั่ง ใช้งวงหยิบพวงมาลาทิพย์ฟาดลงบนพื้นดิน แล้วใช้เท้าเหยียบขยี้จนเละ เมื่อฤาษีทุรวาสเห็นเหตุการณ์ เกิดอาการโมโห นึกว่าพระอินทร์ดูถูกตน จึงสั่งให้พระอินทร์และเหล่าเทพเทวาในสังกัด ว่าหากไปรบกับใคร โดยเฉพาะอสูรหรือยักษ์ ก็ขอให้แพ้ศึกตลอดไป หลังจากนั้น เมื่อใดที่พระอินทร์นำทัพเทวา ทำสงครามกับพวกอสูร ก็จะได้รับความพ่ายแพ้ทุกทีไป นานเข้า เหล่าเทวดาตายจนเกือบหมด พระอินทร์จึงไปทูลขอความช่วยเหลือจากพระศิวะ พระศิวะ จึงแนะนำให้ไปหาพระนารายณ์ ดังนั้น พระอินทร์และเหล่าเทวดา จึงพากันไปที่ทะเลน้ำนม ที่ประทับของพระนารายณ์ พระนารายณ์ แนะให้ทำพิธีกวนน้ำอมฤต แล้วให้เหล่าเทวดาแบ่งกันกิน จะได้มีร่างกายอมตะฆ่าไม่ตาย เวลาทำศึกกับเหล่าอสูร ก็จะไม่แพ้อีกต่อไป โดยพระนารายณ์ขอเป็นแม่งานเอง พระนารายณ์ ประทานทะเลน้ำนมเป็นหม้อกวน เขามันทละเป็นไม้กวน ขอพญานาควาสุกรีเป็นเชือกพันเขามันทละ นำสมุนไพรทั้งสามโลกมาใส่ในหม้อกวน แต่เนื่องจากเทวดาเหลือน้อย แถมยังหลอกซ้ำสอง ให้อสูร ไปชักทางหัวของพญานาควาสุกรี ส่วนเทวดา ขอไปอยู่ทางด้านหางของนาค ระหว่างที่ดึงสลับกัน ดึงป่านเขามันทละ ทะเลน้ำนม หมุนเวียนเชี่ยวกราก พญานาควาสุกี เมื่อถูกลากถูกดึง จึงเกิดอาการวิงเวียน สำลอกพิษออกมาเป็นระยะระยะ แผดเผาไหม้พวกอสูร พิษนาคฟุ้งกระจายไปทั่ว หากตกสู่พื้นโลก มนุษย์จะพากันตายสิ้น พระศิวะ จึงทรงเสียสละ ดูดกลืนพิษร้ายไว้ที่พระศอ จนพระศอไหม้เป็นสีดำ ฝ่ายเทวดาอยู่ทางหางนาค พระอินทร์ก็ทำหน้าที่คอยดลบันดาล ให้ฝนตกเย็นฉ่ำและคอยประคอง ไม่ให้เขามันทละสุดเอียง ส่วนพระพรหม คอยกดเขาไม่ให้สั่นไหว เมื่อกวนกันนานเข้า เขามันทละ ค่อยๆหมุนเจาะแกนโลกจนเกือบทะลุ พระนารายณ์ จึงอวตารเป็นเต่าขนาดใหญ่ ไปรองรับเขามันทละ เพื่อไม่ให้แกนโลกทะลุ มิเช่นนั้น มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะล้มตายกันหมดโลก เมื่อผ่านไปหนึ่งพันปี จึงได้เกิดของวิเศษสิบอย่าง กระเด็นออกมา จากการกวนเกษียรสมุทรนั่นคือ หนึ่ง เกิดขนมนมเนยชั้นดี และแม่โคสารพัดนึก ชื่อสุรพี สอง เกิดสุราชั้นดี และเทวีวารุณี เทพีแห่งสุราเกิดมาด้วย สาม เกิดต้นปาริชาติ ว่ากันว่า หากผู้ใด ได้ดมกลิ่นดอกปาริชาติ จะสามารถระลึกชาติได้ สี่ เกิดนางอัปสร จำนวน สามสิบห้า ล้านตน ฝูงกระจายมาเต็มท้องฟ้า หมู่เทวดาและอสูร รับไปเป็นบริวาร ห้า เกิดพระจันทร์เสี้ยว พระศิวะเอาไปเป็นปิ่นปักผม หก เกิดพิษร้าย ว่ากันว่า นาคและสัตว์บางชนิด เช่น แมงป่อง ตะขาบ มด และอื่นๆเป็นต้น ได้รับเอาพิษนี้ไป เจ็ด มีสาวงามที่เกิดจากดอกบัว คือ พระลักษมี พระนารายณ์ รับไปเป็นพระชายา แปด เกิดม้าวิเศษห้าเสียน อุจฉัยลบ พระอินทร์ รับไปเป็นพาหนะ เก้า เกิดช้างสามเสียน เอราวัณ พระอินทร์ รับไปเป็นพาหนะอีกเช่นกัน และสิบ อันสุดท้าย เกิดเทพ ทันวันตแพทย์ บนหัวทูลหม้อน้ำอมฤตขึ้นมา ทีนี้พอเหล่าอสูรเห็นน้ำอมฤตก็พากันกรูกันเข้าไป เพื่อจะตักน้ำอมฤตมาดื่มกิน เหล่าเทวดา ซึ่งวางแผนไว้ก่อนแล้ว ได้ขอร้องให้พระนารายณ์ แปลงกายเป็นนางฟ้ามายั่วยวน หลอกล่อ ให้พวกอสูรหลงตามไปทางอื่น แล้วเหล่าเทวดา จึงได้เข้ามาตักน้ำอมฤตแบ่งกันดื่มกินจนหมดสิ้น มีเรื่องเล่าแทรกว่า มีอสูรตนหนึ่ง แปลงกายเป็นเทวดา หลอกมาเป็นสายลับ เมื่อได้ยินแผนดังกล่าว จึงไม่หลงกล แอบมาตักน้ำอมฤตดื่ม แต่ขณะกลืนไปเพียงหนึ่งอึก พระอาทิตย์ และพระจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้า เห็นเข้า จึงไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ จึงขว้างจักรสุทัศน์ ตัดอสูรตนนี้ตัวขาดเป็นสองท่อน อสูรตนนี้นามว่าราหู ท่อนบนได้รับน้ำอมฤตจึงเป็นอมตะ ส่วนท่อนล่างที่ตาย กลายเป็นดาวพระเกศหรือดาวหาง พระราหู ด้วยความโกรธแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์ จึงสาบานว่า เมื่อใด ได้พบเทพทั้งสองจะกลืนกินทุกคราไป แต่กลืนได้คู่เดียว เทพทั้งสองก็หลุดออกมา เพราะราหู มีร่างกายเพียงครึ่งท่อน หลังจากเหล่าเทวดา ได้ดื่มกินน้ำอมฤต ก็ถือว่า ล้างคำสาปของฤาษีทุรวาสได้สำเร็จ แถมยังเป็นอมตะไม่ตาย มีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นหลายเท่า รบคราใด จะได้รับชัยชนะโดยตลอด ส่วนเหล่าอสูร ก็เก็บความคับแค้นไว้ มีการนำทัพมาแก้แค้นเทวดาอีกหลายครั้งหลายหน ส่วนพระนารายณ์ ก็ทรงเสด็จกลับที่ประทับ เพื่อบรรทมสินต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง พิธีกวนเกษียรสมุทร และตำนานกวนเกษียรสมุทร ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ